Kyrie Irving นะครับนี่คือหนึ่งในสุดยอดผู้เล่น NBA ในยุคปัจจุบัน ในวันพรุ่งนี้เขาจะมาที่ประเทศไทย วันนี้นะครับเราจะไปเจาะกันหน่อยว่า Kyrie Irving ความสุดยอดของเขาการเลี้ยงบอล การเลี้ยงบอลเนี่ยเป็นเหมือน signature หลักของเจ้าตัว เจ้าตัวได้รับคำชมอย่างล้นหลามว่าเป็นคนที่เลี้ยงบอลที่ดีที่สุดตลอดกาลและก็ตลอดทั้งอาชีพทั้งที่คลีฟแลนด์บอสตันบรุกลินเน็ตดัลลัสมาเวริก เขาทำให้เราเห็นมาตลอดว่าเขาเป็นคนที่เลี้ยงบอลได้สุดยอดขนาดไหน วันนี้เราจะมาหาความลับการเลี้ยงบอลของ Kyrie Irving กัน ว่ามันเกิดจากอะไรเขาถึงสุดยอดได้ขนาดนี้นะครับ ใต้แป้น STORY เริ่มกันที่จุดแรกนะครับ มีคนไปชำแหละการเลี้ยงบอลของ Kyrie Irving เขาบอกว่าอย่างแรกเนี่ย Kyrie Irving เป็นคนที่ย่อตัวได้สมดุลมาก แล้วก็มีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำทำให้การเลี้ยงบอลของเขาเนี่ยอยู่ในศักยภาพที่สูงมากๆ และก็การเลี้ยงบอลต่ำจุดศูนย์ถ่วงต่ำเนี่ยมันจะช่วย protect บอลช่วยปกป้องบอลได้ดีมาก แล้วก็ข้อสองเนี่ย Kyrie Irving เป็นคนที่มีความว่องไว แล้วก็มีความคล่องตัว เขาสามารถถ่ายน้ำหนักไปได้ทุกทิศทุกทาง การระเบิดบอลแรกเป็นจุดเด่นของ Kyrie Irving เป็นอะไรที่การ cross ของเขาเนี่ยก็รวดเร็วจากการที่เขามีความว่องไวเนี่ยแหละครับ เรื่องต่อมาเนี่ยนั่นคือการเลี้ยงบอลของเขาแหละ เขาเป็นคนที่มีการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยมมากๆ การเลี้ยงบอลของเขามีความซับซ้อนซ่อนเงื่อน ยากจะคาดเดา ไม่ว่าคุณจะป้องกันเขาทางไหน เขาจะสามารถเคาน์เตอร์คุณแล้วก็สวนไปอีกทางได้ตลอด เขาใช้ไม้ตายไม่ว่าจะเป็น crossover behind the back between the leg เขาสามารถใช้มันได้อย่างลงตัว และก็ทักษะของเขาเนี่ยสามารถโต้ตอบกับคนป้องกันได้ทันทีนะครับ และเมื่อเลี้ยงบอลอย่างชำนาญการเนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการชิงแป้น การใช้แป้นของเขาเนี่ยไม่ว่าจะวางชิงมุมบนมุมล่างมุมปั่นมุม spin Kyrie Irving เป็นคนที่ปั่นในการจบสกอร์ได้ยอดเยี่ยมที่สุดหนึ่งคนนะครับ และก็การเคลื่อนไหวในการ crossover เนี่ยเขาเป็นคนที่มี move ต่างๆ ที่ทำได้เนียนตาและก็ว่องไว นี่คือความร้ายกาจและเมื่อลอดขาไขว้หลังผสมกันอย่างลงตัว เป็นอะไรที่ยากจะหยุดอยู่ เรื่องต่อมาเนี่ยนั่นคือสัญชาตญาณนะครับ Kyrie Irving เนี่ยเป็นคนที่เอาตัวรอดในการเลี้ยงบอลได้ดีมาก เขาสามารถรู้ทันทีว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำการบ้านมาว่าจะดักเขาฝั่งไหน เขาจะสวนกลับและหนีไปอีกทางได้ตลอด และเรื่องสุดท้ายนั่นคือการ footwork จังหวะสเต็ปเท้าการเอาตัวรอดเขาทำได้ยอดเยี่ยมมากๆ footwork ของ Kyrie Irving เป็นอะไรที่แปลกตาและไม่เคยเห็นมาก่อน ไม่เคยมีใครใช้ footwork แบบ Kyrie Irving นี่คือความลับในการเลี้ยงบอลของ Kyrie Irving แปด จุดเด่นที่ทำให้เขาเหนือกว่าคนอื่น เรามาดูเหล่าผู้เล่น NBA ที่ชื่นชม Kyrie Irving กันบ้าง เลบรอนเจมส์เนี่ยเล่นกับ Kyrie Irving ที่คลีฟแลนด์คาวาเลียด้วยกันหลายปีนะ เขาบอกว่า Kyrie Irving เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นใน NBA ที่มีพรสวรรค์ที่สูงมากๆที่เขาเคยเล่นด้วย เขาเป็นคนที่มี skill การเลี้ยงบอลดีที่สุดหนึ่งคน อาจจะดีที่สุดตลอดกาลด้วยซ้ำ และไม่ได้เลี้ยงดีอย่างเดียว มันมีประสิทธิภาพ มันใช้งานได้จริง แล้วมันก็เป็นอาวุธหนักของเจ้าตัวนะครับ เควินดูแรนต์ยังกล่าวต่อว่าเขาเนี่ยชื่นชมความสามารถเฉพาะตัวของ Kyrie Irving เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์สูง พรสวรรค์ในการเล่นบาสในการเลี้ยงบาสของ Kyrie Irving มันสุดยอดเกินกว่าใครนะครับ เจมส์ฮาร์เดนนะครับได้บอกต่อว่าเขาเนี่ยเวลาดู Kyrie Irving เลี้ยงบอลเนี่ยเขาจะตื่นเต้นทุกครั้ง move ของ Kyrie Irving เนี่ยมันเหนือจินตนาการ มันเป็น move ที่ผ่านการฝึกมาอย่างเชี่ยวชาญมากๆ เขาเป็นคนที่มีการเลี้ยงบอลที่สุดยอดหนึ่งคน สเตฟเฟน เคอรีได้บอกว่า Kyrie Irving เนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงบอลได้ทั้งสองมือ สองมือเนี่ยเลี้ยงแทบจะเท่ากัน เป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบ และก็เวลาเล่นกับ Kyrie Irving เนี่ยเขาเป็นคนที่เปลี่ยนความเร็วได้ดีมากๆ ผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเวลาเปลี่ยนความเร็วเคาะจากซ้ายไปขวาดึงช้าดึงเร็วเนี่ยอาจจะมีความเสียสมดุลเสียจังหวะ แต่ Kyrie Irving เป็นคนที่เปลี่ยนความเร็วได้เนียนตาสุดๆ และยากจะป้องกัน เขาเป็นคนที่มีความสามารถที่แปลกแบบที่ไม่เคยมีใครเห็น การเล่นของ Kyrie Irving แทบไม่มีใครลอกเลียนแบบเขาได้ การหยุดนิดนึง ดึงจังหวะนิดหน่อย เปลี่ยนจากซ้ายไปขวา เปลี่ยนจากขวาไปซ้าย มันไม่เหมือนใครจริงๆ Kyrie Irving เป็นคนที่เปลี่ยนจังหวะและรักษาสมดุลได้ยอดเยี่ยมมากๆ ส่วนโคบี้ไบรอันนะครับเคยกล่าวชม Kyrie Irving หลังจากได้แชมป์เนี่ยว่านี่แหละคือหนึ่งในผู้เล่นที่มีความพิเศษ มีพรสวรรค์ในตัว เป็นผู้เล่นที่พิเศษใน NBA และก็อาจจะเป็นหน้าเป็นตาของ NBA ต่อไปในอนาคต ต้องบอกว่านี่คือเสียงชื่นชมบางส่วนของ Kyrie Irving ซึ่งมาจากเหล่าตัวเทพทั้งนั้น เอาแหละเมื่อรวมทั้งหมดเข้าด้วยกันเนี่ย เรามาลองดูความลับของ Kyrie Irving กันหน่อยไหมว่าเขาฝึกซ้อมยังไงเขาถึงยอดเยี่ยมขนาดนี้นะครับ Kyrie Irving ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำมากที่สุดเนี่ยในตอนเด็กนะ เขาจะมีคุณพ่อคอยฝึกให้ แล้วก็จะซ้อมกับคุณพ่อยันดึกเลย ทุกวงทุกวันเนี่ยเล่นกับแบบเหมือนไปเล่นทีมเสร็จตกดึกต้องซ้อมเลี้ยงบอลกับคุณพ่อ แล้วก็คุณพ่อเนี่ยได้สอน key สำคัญให้เขา เขาได้บอกว่าอย่าให้บาสควบคุมคุณ คุณต้องเป็นคนควบคุมบาส คุณต้องเป็นคน control บาสเกตบอล เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนี่คือคำที่มันเปลี่ยนชีวิตเขา เขาจะต้องเป็นคนที่เล่นมันแล้วก็ control มัน แล้วก็ควบคุมมัน Kyrie Irving ได้บอกว่า เขาจะใช้จินตนาการในการฝึกซ้อมเป็นหลัก เขาจะคิดว่าถ้าคู่ต่อสู้มาขวา เขาจะเลี้ยงหลบด้วยท่าไหน แต่แรกเริ่มเนี่ยให้เลี้ยง basic ก่อน เลี้ยง crossover ให้ดีก่อน ลอดขาให้ดีก่อน แล้วก็ใช้ behind the back ให้คล่องก่อน ทำ basic ให้ดีก่อน จากนั้นเนี่ยก็ผสมผสานกัน สอง จังหวะ ลอดขาไขว้หลัง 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 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นลอดขาไขว้หลัง crossover เอา สองสาม move มาผสมกัน และเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขารู้นะว่าใน NBA เนี่ยจะมีการ scout ในผู้เล่นในอเมริกาเนี่ยจะรู้แหละว่าใครเล่นท่าไหนยังไงกันยังไง แต่ Kyrie Irving เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะใช้จินตนาการเป็นหลักเลย เขาจะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถหยุดเขาได้ Kyrie Irving ได้บอกเคล็ดลับอีกว่าคนอื่นเนี่ยอาจจะเลี้ยงกันได้แบบสอง move ลอดขาไขว้หลัง แต่เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเขาฝึกไปถึง ห้าถึงหก move เขาสามารถใช้ท่าพวกนี้ behind the back between the leg inside out มาผสมกันเป็น ห้าถึงหก จังหวะ ให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถป้องกันเขาได้ และเขาก็ใช้จินตนาการต่อว่าถ้าเจอคนแบบนี้ เจอจังหวะแบบนี้จะต้องสวนกลับยังไง จะต้องจัดการยังไง เขาบอกว่าการควบคุมบอลและจินตนาการในการฝึกซ้อมเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด โค้ชที่สมัยดุ๊กเนี่ยได้บอกอีกว่า Kyrie Irving เนี่ยเป็นคนที่นอกจากเลี้ยงบอลหนักแล้วเนี่ยเขาจะเข้าไปในพื้นที่ใกล้ห่วง พื้นที่ใต้แป้น พื้นที่สี เขาจะฝึก footwork ในการจบสกอร์ เขาจะมี footwork ต่างๆ ในการจบสกอร์ปั่นบอล นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของ Kyrie Irving และก็อีกหนึ่งเคล็ดลับการฝึกซ้อมในวัยเด็กนะครับ นั่นคือการใช้ถุงพลาสติก เขาเอาถุงพลาสติกมาคลุมลูกบาสเกตบอล แล้วก็ฝึกเลี้ยงบอล เขาบอกว่า drill เนี้ยการฝึกแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณต้องตั้งใจมากขึ้น ต้องมีสมาธิมากขึ้น ต้องโฟกัสในการเลี้ยงบอลมากขึ้น เพราะถุงพลาสติกเนี่ยมันจะทำให้เรา control ยากขึ้น มันอาจจะมีการลื่น การเด้งของบอลอาจจะไม่เป็นจังหวะดังเดิม เขาบอกว่าให้ฝึกอย่างมีสมาธิ เลี้ยงบอลแบบเดิม แต่มีถุงพลาสติกคลุมไว้ แล้วก็เมื่อคุณกะจังหวะการกระดอนของลูกบาสได้ คุณจะ control บาสได้ดีขึ้น และก็ถ้าคุณเอาถุงพลาสติกออก และกลับมาซ้อมแบบธรรมดา คุณภาพในการเลี้ยงบอลของคุณจะถูกยกระดับขึ้น เขาบอกว่ามันจะถูกยกระดับประมาณ ห้า เท่าเลยทีเดียว เพราะการเลี้ยงด้วยถุงพลาสติกเนี่ยมันยากมากๆ ถ้าแกะออกและเลี้ยงธรรมดา คุณจะดีกว่าเดิม ห้า เท่าเป็นอย่างน้อย นี่คือความลับของ Kyrie Irving สุดท้ายนะครับ Kyrie Irving เนี่ยแม้จะอยู่ใน NBA แล้วในทุกวันนี้นะ เขาบอกว่าทุกวันก่อนเกมเนี่ยผู้ฝึกสอนของเขาเนี่ยได้เล่าความลับนะ เขาบอกว่า Kyrie Irving เนี่ยเป็นคนที่บ้าในการฝึกซ้อมมากๆ บางทีเนี่ยไปเยือนเมืองอื่นต้องบินไปประมาณแบบโอ้โห ห้าหก ชั่วโมง พอบินไปถึงเนี่ยทุกคนก็เหนื่อยล้าแล้วก็ต้องการนอนพัก แต่ Kyrie Irving เมื่อบินไปถึงเขาจะเริ่มฝึกซ้อมเป็นอย่างแรก ฝึกซ้อมคนเดียวเขาก็จะซ้อม แล้วก็ทุกวันก่อนการแข่งขัน Kyrie Irving จะมีเวลาสำหรับเลี้ยงบอลอย่างเดียวเลย สิบเอ็ดถึงสิบสอง นาที แล้วก็มีการเลี้ยงบอลหนึ่งลูก เลี้ยงบอลสองลูก มีเทรนเนอร์คอยช่วย เขาจะฝึกความยากในการเลี้ยงบอลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ดึงประสิทธิภาพที่ดีที่สุดกลับมาใช้ เลี้ยงบอลสองลูกลอดขา เลี้ยงบอลสองลูก behind the back between the leg เขาทำแบบนั้นจนเชี่ยวชาญ ต้องบอกว่าพรสวรรค์ของ Kyrie Irving มันไม่มีหรอกพรสวรรค์ มันมีแต่การฝึก ฝึก ฝึก และก็ฝึกที่มากกว่า ฝึกแบบมีประสิทธิภาพ ฝึกแบบใช้จินตนาการ ทุกอย่างมันผ่านการฝึกมาทั้งนั้นนะครับ เอาละหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับใครสักคนหนึ่งที่รักไคลี่และอยากเป็นแบบไคลี่ แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมไปเจอกันนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ ห้าโมงเป็นต้นไป Kyrie Irving ซูเปอร์สตาร์ใน NBA ที่จะมาเยือนประเทศไทย หวังว่าเราจะได้เจอเขาตัวเป็นๆใกล้ๆ สักครั้งในชีวิตนะครับ แล้วเจอกัน